สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ รีวิว Honda Brio Amaze นะคะ แบบ สี่ ประตู ให้ดูกันก่อนว่าหุ้มเบาะแบบสวมเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ปูพื้น หก ดี อันนี้เลือกเป็นสีดำแดงแบบลาย บี พี ค่ะ ลาย บี พี ก็คือลายที่มีตะข่ายตรงกลางแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบนี้เลย เพิ่มความสวยงามแล้วก็หรูหรานะคะ นี่จะเป็นชุดสวมค่ะ แต่ว่างานเราเข้ารูปนะคะ ทรงหัวหมอน ตัวพิง แล้วก็ตัวนั่งนะคะ เข้ารูป นี่คือตอนหลัง เดี๋ยวให้ดูตอนหน้านะคะ ตอนหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่คือชุดสวมเพื่อรักษาเบาะเดิมนะคะ นี่เบาะนั่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชุดสวม ตัวพิงนะคะ ชุดสวมข้อดีของมันก็คือวันนึงไม่ใช้ลูกค้าก็ถอดออกได้เลยนะคะ สามารถกลับไปใช้เบาะเดิมๆได้ไม่เสียเบาะเดิมนะคะ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นปูพื้นแบบ หก ดี หนานูนนะคะ งานของทางร้านหนานูนแบบนี้เลย หนังหนาหนึ่งมิลเต็มนะคะ ปิดเต็มหมด ด้านข้างปิดจนถึงนี่เลยนะคะ นี่หากท่านใดนะคะ สนใจคุณเป็นรถรุ่นนี้หรือรถรุ่นไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าเพจ Facebook CARBRIGHT PRODUCTS ก็ได้นะคะ ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ